ที่วัดแห่งหนึ่งในขณะที่หลวงตากำลังกวาดลานวัด ก็มีเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามหลวงตาว่า หลวงตาครับ ผมอยากเป็นคนเก่งและมีปัญญาดี ผมควรต้องเริ่มจากอะไรครับ หลวงตาได้ยินคำถามของเด็กชายแล้วก็ยิ้ม พลางชี้ไปที่โต๊ะตัวหนึ่งที่มีแก้วน้ำวางอยู่ ลูกเอ๋ย เจ้าเห็นแก้วใบนั้นไหมแก้วเปล่าใบนั้นใช่ไหมครับ หลวงตา ผมเห็นครับ หลวงตาเดินไปตักน้ำใส่แก้วจนเต็มแล้วถามต่อว่า แก้วน้ำใบนี้ใส่น้ำเพิ่มได้อีกไหม ก่อนที่เด็กชายจะตอบกลับ เขาถอนหายใจเบาๆทีหนึ่งแล้วก็พูดว่า หลวงตาครับ นิทานเรื่องน้ำเต็มแก้ว ผมเคยได้ยินมาหลายครั้งมากแล้วนะครับ แล้วผมก็รู้ว่าหลวงตากำลังจะบอกอะไรกับผม หลวงตายิ้มอีกครั้งก่อนจะใช้มือตบไปที่โต๊ะเบาๆ น้ำในแก้วกระเพื่อมและล้นออกมานิดหน่อย หลวงตาพูดว่า ถ้าเจ้าคือแก้วน้ำที่เต็มอยู่ด้วยความคิดของตนเอง เจ้าจะรับอะไรใหม่ๆ ไม่ได้เลย เด็กชายพยักหน้าแบบเสียไม่ได้ แต่ก่อนจะเดินจากไป เด็กชายได้หันมาถามหลวงตาว่า แล้วหลวงตาเป็นแก้วเปล่าหรอครับ หลวงตาหัวเราะเบาๆและตอบว่า ไม่ใช่เลยลูกเอ๋ย หลวงตาไม่ใช่แก้วเปล่าเลย หลวงตาคือแก้วที่รั่ว สิ่งที่ข้ารู้ข้าไม่ยึดติดเอาไว้ สิ่งที่ข้าเข้าใจข้าปล่อยมันไป นั่นแหละทำให้ข้ารับสิ่งใหม่ ๆ ได้ตลอดเวลา เด็กชายยืนนิ่งไปชั่วครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีกเลย นิทานเรื่องนี้กำลังจะบอกอะไรกับเราคะ การเรียนรู้ไม่ใช่แค่ทำตัวว่างเปล่า แต่คือการไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยรู้